อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติ ระโส ยะถา อภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒามปจายโนจันตารโอ ธัมมาวัฏันตินา ยุวันโนสุขัง ภาลัง
เช้านี้นำบุญมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านตื่นเช้าวันอังคารมามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเทิน สาธุ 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 ข้อคิดประจำวันนี้นะคะ ไม่โทษตัวเอง เวลาเราตำหนิตัวเอง เราจะรู้สึกอย่างไร รู้สึกเสียใจ รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่สบายใจ เพราะฉะนั้น เราไม่โทษตัวเอง เราต้องรักตัวเอง ต้องเคารพในตนเอง สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ให้หยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง เป็นกรณีศึกษา แล้วก็แก้ไขแล้วก้าวไปต่อ ไม่นอยว่าทำไมฉันเป็นคนทำอย่างนั้น ทำไมฉันทำอย่างนี้ เราจะไม่โทษตัวเรา ถ้าเราตำหนิตัวเราแล้วเราจะมีความรู้สึกว่า เอ่อ ชีวิตเราเนี่ยไม่ ไม่ดี ไม่มีความสุข เราก็จะมีความทุกข์ พอเรามีความทุกข์แล้ว คลื่นความถี่ต่างๆเนี่ย เราก็ไม่สามารถสั่นสะเทือน ไม่สามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมาได้ เพราะเรา vibration ต่ำ ต่ำแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามา สิ่งที่เราส่งออกไป ได้เช่นไรเราจะได้รับผลเช่นนั้น ส่งหนึ่งได้หนึ่ง ส่งสองได้สอง ดังนั้นถ้าเราส่งสิ่งที่ดีๆออกไป สิ่งที่ดีๆก็จะสะท้อนกลับเข้ามา ดังนั้นไม่โทษตัวเอง แล้วก็ไม่หลอกตัวเอง ไม่โกหกตัวเอง ให้เราชื่นชมตัวเรา รักตัวเอง บอกรักตัวเองทุกวัน แล้วก็พูดกับตัวเองว่าฉันสวย ฉันรวย ฉันเก่ง ฉันสวย ฉันรวย ฉันเก่ง ฉันหน้าเด็ก พูดอย่างนี้ไปเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ผมหล่อ ผมรวย ผมหน้าเด็กนะคะ เราไม่โทษตัวเอง เราเอาสิ่งที่เคยทำไปแล้ว แล้วก็มันเกิดผลที่ไม่น่าพึงพอใจ ก็เอามาดูว่ามันมีจุดบอดตรงไหนนะ ปรับปรุงแก้ไขเราก้าวไปต่อค่ะ ดังนั้นวันนี้ข้อคิดคือไม่โทษตัวเองนะคะ